สวัสดีค่ะ เจอกันเช่นเคยนะคะสำหรับงวดวันที่ สิบเจ็ด เดือน หก หกสี่ นะคะ เจอกันเช่นเคยค่ะ ก็มีสูตร สอง ตัวนะคะ สูตร สอง ตัวเด่นนะคะ จะมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเช่นเช่นเคยนะคะ สูตร สอง นะคะ สูตรนี้สูตร สอง เนาะ มารับชมกันเลยนะคะโปรด อ่า ก่อนที่จะไปรับชมนะคะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีคุณควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ อาจจะมีเข้ามีหลุดเนาะ ก็ปะปนกันไปนะคะ งวดนี้เข้างวดหน้าหลุด อ่า มันก็เนาะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ สูตรคำนวณตัวเลข สูตรคำนวณก็ เนาะ ก็ไม่ได้ไม่รู้เนาะว่าตัวไหนจะเข้าจะหลุดนะคะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ โปรดรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงนะคะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยด้วยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ มารับชมกันเลยค่ะ แนวทางนะคะ แนวทาง งวดวันที่ สิบเจ็ด นะคะ สิบเจ็ด เดือน หก หกสี่ นะคะ หวยลาวพัฒนานะคะ หวยลาวพัฒนานะคะ สองตัวนะคะ สูตรสองตัวนะคะ สูตรนี้สูตรสองตัวนะคะ สองตัวบนล่างเช่นเคยนะคะ บนล่างนะคะ เจาะเน้นๆเช่นเคยนะคะ สองตัวนะคะ สองตัวบนล่างเด่นนะคะ เด่น สองนะคะ เจ็ด วิ่งหกนะคะ อ่า วิ่ง วิ่งแปดเนาะ พูดผิดนะคะ ต้องขออภัยด้วยเนาะ อ่า เด่นสอง สองนะคะ สองศูนย์ สองสามนะคะ สองห้า สองหกนะคะ เจ็ดนะคะ เด่นเจ็ด เจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดสอง เจ็ดแปดนะคะ เจ็ดหกนะคะ กันนะคะ ตัวกันเนาะ วิ่งแปดนะคะ เด่นสองกับเจ็ดนะคะ วิ่งแปดนะคะ กันนะคะ ตัวกันเนาะ ตัวกัน หนึ่งสองนะคะ หนึ่งห้า สามแปดนะคะ สำหรับตัวกันนะคะ ก็มีทั้งหมดสามหางนะคะ แนวทางวันที่สิบเจ็ดนะคะ เดือนหก หกสี่ หวยลาวพัฒนานะคะ สูตรสองตัวบนล่างเจาะเน้นๆนะคะ เด่นสองกับเจ็ดนะคะ วิ่งแปด เด่นสองศูนย์ สองสาม สองห้า สองหกนะคะ เด่นเจ็ด เด่นเจ็ดก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดแปด เจ็ดหกนะคะ ตัวกันหนึ่งสอง หนึ่งห้า สามแปดนะคะ สำหรับตัวกันนะคะ ค่ะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน โชคดีทุกท่านค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ